ถึงคันที่สองสำหรับมื้อนี้นะครับ ประมาณสามโมงกว่าน้อยๆนะครับ ติดคันที่สองแล้วตอนนี้ เป็นสีเขียวนะครับเอาสีเขียวได้มาให้พอแล้ว สีเขียว สีเขียวสีเข้ากันบ่ค่อยจะเบิ่งนะครับเด้อ <laughs> สีเขียวผมว่างามดีแล้วผมว่า ว้ายมันตัดกันขนาดแล้ว ครับคันที่สองเช้านี้นะครับสามโมงนิดๆนะครับ อยู่ที่เมียวดี เป็นคันแรกของเมียวดีนะครับ เพราะว่า มันก็ส่วนมากมาโพนทองนะครับบ่ทันได้ฮอดเมียวดีแต่ว่านี่ก็ฮอดแล้วครับรอบนี้ มันบ่ไกลกันเนาะจากโพนทองมานี่ก็ได้ แต่แถวบ้านไอ้บัสกาแถวมานี่โคกใหญ่จังซี่ รู้สึกว่าบ่ไกลกันดอกแถวนี้ คิดว่าบ่บ่เกินสิบห้าโลนะครับที่สิไปหากัน กับไอ้ โพนทองนะครับ นี่ก็สีเขียวนะครับพอเล่าสีเขียวครับ ตัวนี้ น้ำหาประสันป้องเขากับบ่พอ ถ้าถ้าน้ำหาป้องเขาป้อนฮอดตะโดนน่ะเด่น <laughs> อ้อมบ้านมังหันนี่แหล้ว พุ่นน่ะอ้อมบ้านมังหันนี่พ่อ อันบ้านอิหยังบุที่ทางออกมานั่นแหละ บ้านน้องเดินนั่นแหละ อันนี้บ้านหยังเกาะ บ้านหนองแวงห้วยทรายนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจหรือผู้อยากอยู่ใกล้ๆนะครับ มาชมผลงานเฮาได้นะครับหนองแวงห้วยทรายอำเภอเมวดีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมตัวนี้ ก่อนติดตั้งนะครับหลังติดตั้งสิเป็นจังใดค่อยทำมาเบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ บ่ได้เชื่อมตัวรถนะครับสำหรับคูโบต้าพวกรุ่นมื้อนี้นะครับ ตัวนี้ สีเขียวบวกสีส้มมันจะออกมาเป็นจังใดครับค่อยถ้าเบิ่งกระบอกสีเหลืองนะครับ นี่แหละบ้านหนองแวงห้วยทรายนะครับ อ้อยก็หลายมันก็หลายนะครับแต่ว่าแนวยกมันเป็นขั้นแรกของหมู่บ้านนะครับเด้ออันนี้ บ่หนักดอกพอ <laughs> ยกไหวอยู่ ใส่กำลังในจักหน่อย <laughs> นะครับขั้นแรกของหมู่บ้านนะครับเด้อหนองแวงห้วยทราย อำเภอเมียวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รอบนี้บุกร้อยเอ็ดรอบหน้าบุกสารคามบลบือกับหนองสองห้องนะครับ ก็ ใกล้บ้านก็เก่าอีกนะครับ แล้วรอบหน้ารอบลุ้นกับที่เลาะๆบ้านนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยตะเบิงนะครับผลงานของเราประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันที่สองของรอบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผม สีเขียวนะครับเด้อสีเขียวพอแล้วเรียกใส่สีเขียวนะครับ สวยๆครับมีสติกเกอร์ให้สวยงามพร้อมนะครับ ออกมาเลยออกมาเลย เอามาโยนโฉมหน่อยออกจากอู่มา นี่ไงนี่ไงครับสวยๆกันไปเลย งามหลายงามหลายนะครับ นี่ครับผม โอ้ พูดครับพูดโอ้หลังคาเห็นเพิ่นเด้อ นะครับจังหวะจังหวะเกี่ยวก็พอดีนะครับ นี่ ยกล้อโชว์ไปเลย นะครับผมทดสอบทดสอบ ตัวเขียวกับบอกเหลืองนะครับผมสติกเกอร์เหลืองส้มนะครับสวยๆนะครับ ลงมาอีกลงมาอีก นะครับก็ประมาณนี้พี่น้องคือคือเก่านั่นแหละคล้ายๆเก่า ตัวนี้นะครับ อืม นะครับพี่น้องอย่าเอาออกมาหลายเลยเด้อพี่น้องเด้อครับ เอาอย่าชักออกมาหลายๆนะครับเอา ประมาณนี้แหละพอดีหรือว่าเสียบเข้าไปอีกจักหน่อยนะครับเด้อ มันจะได้บ่ได้ หนักรถแล้วก็มันจะได้ ไอ้ สมดุลกับตัวรถนะพี่น้องทุกเทื่อนเอาสีมาอีกนะเร็ว <laughs> กูมาเก็บสีจังไดวะเอากระดาษมาบังพร้อมตัวนี้ก็คือเก่าแหละครับตัวดึง เอาคอดไม้นะไม่เด้อ นี่เอาคอดมาเนี่ยต่อ นี่นะผู้ใดเฮ็ด <laughs> เอามือถอดก็ได้เหนียวไป
เอาเราจะถอดเฮ็ดหยังเอา
ถอดตัวเนาะเออ ถอดให้เบิ่งกันซื่อนี่ล่ะ ลืมตีนะครับผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งกับเบิ่งได้นะครับเด้อ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้า สองสามศูนย์สี่ศูนย์นะครับตัวนี้แล้ว ครับ เอามีลาบงัวอยู่ติแม่มื้อนี้ <laughs> ว้ายนั่นแหละเอาน้ำอันน้ำแล้วแม่ นี่ครับเอาอย่าอย่าเสียบออกไปด้านหน้าหลายเด้อพี่น้องเด้อเอาค้อนมาน้ำเนี่ย นั่นแหละ นะครับ สงสัยลืมลืมลืมตีลงไปสุดนะครับตัวดึงหัวพลาสติก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สีเขียวกระบอกเหลือง ออกนี้ได้ต้นได้หัวเด้ นี่ครับ งามๆแล้วก็จะไปกาฬสินธุ์ต่อนะครับคันที่สามห้าศูนย์สามคันรวดเลยนะครับมื้อนี้เด้อ กาฬสินธุ์เฮามื้อนี้สามคันเอ้ยรอบนี้สามคันมีแต่ แอล ห้าสิบ นะครับ นี่ อยู่บ้าน ยังก่อเหรอ หนองแวงห้วยทราย หนองแวงห้วยทรายนะครับ อำเภอเมียวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือว่า ร้อยหนึ่งบอกเขาเอิ้นนี่ครับร้อยเกินร้อยเกิน จังหวัดร้อยเกินนะครับอำเภอเมียวดี บ้านหนองแวง ห้วยทรายนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันคันที่ คันที่สามต่อเลยครับนะครับเด้อ นี่บ้านหนองแวงห้วยทรายนะครับ เราลองนะครับยกเบิ้งยกเบิ้งครับผม ยกเลยยกเลยอย่าไปสนนะต้นไม้กับพอละ กับเสียบออกไปหลายๆยกสุดเลยพ่อ หัวจระบีกับแปดจุดคือเก่าละเอาเยกเอาเยก หลายๆเลย เยกเยก ดึงดึงเยกเยก เยกสุดแล้วโอเคนะครับผมตัวนี้ก็สูงแล้วนะครับ เอาลงมา <laughs> แบบนิ่มๆนะครับมือใหม่มือใหม่ <laughs> กินกันนิ่มๆซ้ำนี่ล่ะเฮา <laughs> เป็นไง ใกล้มือบ่ กำเต็มมือเลยพ่อ พ่อโยกเต็มมือเลยไหม เออเออนั่นละนั่นละ ครับเอาละเลยแล้วซ้ำนี่ก็เลยแล้ว นะครับ หนีผักเขียวได้แล้วซ้ำนี่ก็ได้ กระบอกเหลืองพี่น้องเด้อกระบอกเหลืองทุกอย่างปกติตัวนี้ก็เปิดได้คือเก่านะครับด้วยตัวนี้นะครับทุกอย่าง ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เดินสายให้สวยงามนะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับผม ติดเครื่องเลย คันแรกของหมู่บ้านมันมันบ่พอนี่
แม่น
นี่คันแรกนะครับคันแรกเลยนะครับคันนี้ นี่แหละเดี๋ยวค่อยไปใส่เบิ้งบัดที่นี่ ผลมันที่ออกมาจังใดนะครับ ที่ได้หมู่เพิ่มบ่ <laughs> นะครับโอเคพี่น้องเราไปเจอกันคันที่สามต่อนะครับ